สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลับลี้ลับ Channel คลับของคนชอบเรื่องหลอนกันค่ะ วันนี้ดิฉันก็ได้นำเรื่องเล่าจริง จากสมาชิกในเว็บไซต์พันทิป ที่ใช้ชื่อว่า สมาชิกหมายเลข เก้าศูนย์ห้าแปดเก้าหนึ่งสาม มาทำคลิปให้ผู้ฟังทางบ้านฟังกันนะคะ ต้องขออนุญาตและขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยค่ะ ก่อนจะเริ่มฟังกัน รบกวน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหลอน อี พี ใหม่ๆค่ะ ขอบคุณค่ะ พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ เสียงเรียกจากห้องเช่าเก่า สวัสดีค่ะ เรามีเรื่องอยากเล่าให้ทุกคนฟัง เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงกับตัวเราเมื่อสองปีก่อน ทุกครั้งที่นึกถึงยังรู้สึกขนลุก เหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน มันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยคิดว่าจะเจอกับตัวเอง ตอนนั้นเราเดินทางไปจังหวัดชลบุรี เพื่อหางานทำใหม่ เราต้องการเริ่มต้นชีวิต และหาที่อยู่ที่ไม่แพงจนเกินไป เพราะเรายังไม่มั่นคงในเรื่องการเงิน เราใช้เวลาเกือบสัปดาห์ เดินหาห้องเช่าตามประกาศ ถามคนในละแวกต่างๆ บางที่ราคาแพง บางที่เล็กและอึดอัดจนเกินไป แต่แล้วเราก็มาเจอห้องเช่าหนึ่งเข้า ห้องนั้นอยู่ในตึกสองชั้นเก่าๆ ภายนอกเหมือนถูกทิ้งร้างมานาน ผนังซีดเหลือง รอยแตกร้าวเต็มไปหมด ประตูเหล็กเป็นสนิม กระจกหน้าต่างเป็นรอยคล้ายขูด ขูดถีบ แต่สิ่งที่สะดุดตา คือราคาค่าเช่าที่ถูกมาก เจ้าของห้องเล่าเพียงสั้นๆ ว่าเพิ่งเปิดให้เช่าไม่นาน ไม่พูดอะไรมาก ดูเหมือนเขารีบอยากให้เราตัดสินใจ เรามองเข้าไปข้างในห้อง แม้จะเก่า แต่กลับกว้างขวางผิดคาด พื้นที่มากพอสำหรับอยู่คนเดียวสบายๆ เราจึงตกลงเช่าโดยไม่ลังเล วันแรกที่ย้ายเข้า เรารู้สึกตื่นเต้น จัดของทำความสะอาดห้อง ปัดฝุ่นที่เกาะมาตามมุม เช็ดกระจก เช็ดโต๊ะ และพยายามทำให้ห้องดูน่าอยู่ขึ้น แม้กลิ่นอับชื้นยังคงติดอยู่ก็ตาม คืนนั้น เรานอนหลับไปโดยไม่มีอะไรผิดปกติ บรรยากาศเงียบสงัด เหมือนทั้งตึกมีแค่เราคนเดียว นานๆ จะได้ยินเสียงหมาเห่าแววมาแว่นไกลๆ หรือเสียงลมพัดผ่านหลังคา แต่โดยรวมก็ไม่มีอะไรผิดแปลก อาทิตย์แรกผ่านไปอย่างเรียบง่าย เรานอนหลับสนิท ไม่มีฝันร้าย ไม่มีเสียงแปลก ทุกอย่างดูเหมือนห้องธรรมดาธรรมดา แต่พอเข้าช่วงอาทิตย์ที่สอง เรื่องแปลกก็เริ่มเกิดขึ้น คืนรึง เราตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะได้ยินเสียงน้ำไหล มันดังมาจากห้องน้ำโดยตรง เสียงนั้นชัดเจนราวกับก๊อกน้ำเปิดทิ้งไว้ เราลุกขึ้นจากเตียง เดินไปอย่างงัวเงีย เปิดไฟห้องน้ำ แต่พอเข้าไปตรวจดู ก๊อกน้ำปิดสนิท ชักโครกก็ไม่ได้รั่วด้วยนะคะ ไม่มีแม้จะหยดน้ำเดียว เรายืนนิ่ง พยายามฟังอีกครั้ง แต่ทุกอย่างเงียบสนิท เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเอง เราส่ายหน้า คิดว่าคงหูแว่วเพราะง่วง แล้วกลับไปนอนต่อ หลังจากนั้นหลายวัน เสียงน้ำก็ไม่กลับมาอีกเลย เราคิดว่าคงเป็นความบังเอิญ แต่แทนที่เรื่องจะจบ กลับมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นแทน วันหนึ่ง ตอนบ่ายแก่ๆ เราออกไปนั่งเล่นหลังบ้าน เงียบสงบ ลมพัดเย็น จู่ๆ เราได้ยินเสียงแม่เรียกชื่อเรา เสียงนั้นคุ้นเคยมาก เป็นน้ำเสียงเดียวกับแม่เราไม่มีผิดเพี้ยน ลูก ออกมาหน่อย เราหันขวับไปที่ประตู คิดว่าแม่มาเยี่ยมโดยไม่บอก รีบไปเปิดประตู แต่กลับไม่เห็นใคร ข้างนอกว่างเปล่า มีเพียงถนนเงียบๆ ไม่มีแม้แต่เงาคนเดินผ่าน หัวใจเราสั่น แต่ก็ยังบอกตัวเองว่า อาจหูแว่ว จึงกลับเข้ามาในห้อง แต่ตั้งแต่นั้นเสียงนั้นก็กลับมาอีก บางวันได้ยินแม่เรียกชื่อเล่น บางวัน ได้ยินแม่พูดว่า มาอยู่กับแม่นะ ทุกครั้งที่ได้ยิน เราจะเดินไปเปิดประตู แต่ก็ไม่เคยเจอใครเลย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเราเริ่มหวาดกลัว คืนนั้น เราตัดสินใจโทรหาแม่ เล่าที่เรื่องทั้งหมดให้ฟัง แม่เงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะบอกให้ระวังตัว แล้วส่งพระเครื่องมาทางไปรษณีย์ พร้อมกำชับว่า ให้ท่องบทสวดก่อนนอนทุกคืน เราเชื่อฟังแม่ แขวนพระเครื่องไว้ที่คอ และเริ่มท่องบทสวดทุกคืน ในใจ เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นเล็กน้อย แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้น กลับเลวร้ายกว่าที่เคยเจอ คืนนั้นเอง เราหลับไปด้วยความอ่อนเพลีย แต่แล้วฝันร้ายก็มาเยือน ในฝัน เรารู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆทับหน้าอก หายใจแทบไม่ออก ลืมตาขึ้น ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอนั่งคร่อมเราอยู่ ผมของเธอยาวรุงรัง ปกหน้าจนแทบไม่มองเห็นตา แต่เราสัมผัสได้ถึงสายตาที่จ้องมา แววตาเต็มไปด้วยความอาฆาต เธอสวมชุดขาวยาว เปื้อนคราบคล้ำๆเหมือนคราบเลือดแห้ง มือของเธอ ยื่นมาบีบคอเรา แรงบีบรัดแน่นขึ้นทุกวินาที เราพยายามจะร้อง อ้าปากออกเต็มที่ แต่ไม่มีเสียงออกมา ราวกับเสียงถูกกดทับไว้ เราได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เย็นเยือก ดังเข้าไปในหู ทำให้หัวใจเราจมดิ่งลงไปเรื่อยๆ เราพยายามท่องบทสวดในใจ แต่สมองพร่ามัว ร่างกายขยับไม่ได้ มือพยายามดันเธอออก แต่เหมือนถูกตรึงไว้กับเตียง ลมหายใจเราเริ่มขาดช่วง ตาพร่าเลือน ความมืด ค่อยๆ กลืนกินสายตา จนเราแทบจะหมดสติ ทันใดนั้น เรานึกถึงพระที่คอ แล้วท่องบทสวดเต็มเสียงในใจ คำสวดวนซ้ำอย่างแรงกล้า ในชั่วขณะนั้น เธอหยุดบีบคอ แล้วหายวับไป
ร่างกายเราสะดุ้งตื่นขึ้นมา หอบหายใจแรง เหงื่อท่วมตัว หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอก เรานอนนิ่งอยู่นานกว่าจะตั้งสติได้ แต่สิ่งที่รออยู่หลังจากนั้น กลับน่ากลัวยิ่งกว่า หลังจากที่เราสะดุ้งตื่นขึ้นมา หัวใจยังคงเต้นแรงไม่หยุด เราพยายามบอกตัวเองว่า ทั้งหมดมันเป็นเพียงฝันร้าย แต่ความรู้สึกเจ็บที่คอยังคงชัดเจน จนเราต้องลุกขึ้นไปส่องกระจก เราเปิดไฟห้องน้ำ แสงสลัวสะท้อนผ่านกระจกเงา ภาพตรงหน้านั้นทำให้ขาแทบทรุด ที่ลำคอเรามีรอยแดงชัดเจน เป็นรอยนิ้วมือทั้งห้า รัดแน่นเหมือนถูกบีบอย่างแรงจริงๆ เรายืนมองตัวเองในกระจก หัวใจเต้นรัวจนหายใจไม่ทั่วท้อง ความหนาวเย็นแผ่ซ่านไปทั้งร่าง น้ำตาซึมโดยไม่รู้ตัว เพราะในตอนนั้นเรารู้แล้วว่า สิ่งที่เจอเมื่อคืน มันไม่ใช่ฝัน เรากลับไปนอนบนเตียง กอดพระเครื่องไว้แน่น สายตาจับจ้องไปที่ประตูห้อง ทุกเสียงเล็กน้อยทำให้สะดุ้ง เสียงไม้ลั่นเล็กๆ เสียงลมพัดกระจกสั่น กลายเป็นเสียงที่กดดันหัวใจทุกวินาที คืนนั้นเราแทบไม่ได้นอน รอจนแสงอาทิตย์แรกส่องเข้ามา ทันทีที่ท้องฟ้าเริ่มสว่าง เราก็ตัดสินใจเก็บของทุกอย่าง ยัดใส่กระเป๋าอย่างลนลาน ไม่สนใจว่าจะเป็นระเบียบหรือไม่
เราหิ้วกระเป๋าออกจากห้อง ปิดประตูโดยไม่แม้แต่หันกลับไปมอง หัวใจเราบอกชัดว่า จะไม่มีวันกลับมาเหยียบที่นี่อีก เรานั่งรถออกจากซอยนั้น จนกระทั่งตึกเก่าๆหายไปจากสายตา ถึงได้โล่งใจขึ้นเล็กน้อย แต่เรื่องยังไม่จบเพียงเท่านี้ หลายวันต่อมา เมื่อเราย้ายไปพักที่ใหม่ เรายังคงรู้สึกไม่สบายใจ ภาพรอยมือบนคอ ภาพเงาผู้หญิงในฝัน ยังคงตามหลอกหลอนเราอยู่เสมอ เราตัดสินใจกลับไปถามคนแถวนั้นเกี่ยวกับตึกที่เราเคยเช่า ตอนแรกคนละแวกนั้นทำหน้าอ้ำอึ้ง ไม่ยอมเล่าอะไรให้ฟัง แต่เมื่อเรายืนยันว่าอยากรู้ความจริง หญิงชราคนหนึ่งจึงยอมเล่าให้ฟังอย่างลังเล เธอเล่าว่าเมื่อหลายปีก่อน มีหญิงสาวคนหนึ่งเช่าห้องนั้นอยู่ เธอมีปัญหากับคนรัก ทะเลาะกันรุนแรงแทบทุกวัน จนคืนหนึ่ง เรื่องราวก็จบลงด้วยโศกนาฏกรรม หญิงสาวคนนั้นถูกคนรักบีบคอ เสียชีวิตในห้องน้ำของห้องนั้น เสียงกรีดร้องดังลั่นจนเพื่อนบ้านได้ยิน แต่กว่าคนจะเข้ามาช่วย เธอก็สิ้นลมหายใจไปแล้ว หลังจากนั้นไม่นาน ห้องนี้ก็ถูกปล่อยทิ้งไว้ ไม่มีใครกล้าเข้าอยู่ แต่เมื่อเวลาผ่านไป เจ้าของตึกก็นำมาเปิดให้เช่าอีกครั้ง เพราะอยากได้ค่าเช่า แม้จะรู้ว่าไม่มีใครอยู่ได้เกินสองอาทิตย์ เราได้ฟังเรื่องทั้งหมด ขนลุกซู่ไปทั้งตัว หัวใจเต้นแรงเหมือนคืนฝันร้ายกลับมาอีกครั้ง สิ่งที่เราเจอมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นวิญญาณของหญิงสาวคนนั้นที่ยังคงสิงอยู่ในห้อง เราถามหญิงชราต่อว่า แล้วเสียงที่เหมือนแม่เราเรียก คืออะไร หญิงชรานิ่งไปสักพักก่อนจะตอบเบาๆว่า มันคงอยากให้เธอวางใจ เลยแปลงเสียงเป็นเสียงแม่เธอ เพื่อให้เธอเดินออกไปหา คำพูดนั้นทำให้เราขนลุกเกรียว เรานึกถึงทุกครั้งที่เดินไปเปิดประตู นึกถึงความเงียบว่างเปล่า แล้วคิดตามคำพูดหญิงชรา เราถึงได้รู้ว่า ถ้าวันนั้นเราก้าวออกไปไกลกว่าประตู บางทีเราอาจไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลย ตั้งแต่วันนั้น เราไม่เคยกล้าเช่าห้องที่ราคาถูกผิดปกติอีก ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆ เราจะหยุดนิ่งทันที หันไปมองช้าๆ และท่องบทสวดในใจเสมอ แม้เวลาจะผ่านมานาน แต่เรื่องคืนนั้นยังชัดเจนในหัว ผู้หญิงผมยาวชุดขาวที่กดทับหน้าอก รอยมือที่บีบคอ และเสียงหัวเราะเย็นยะเยือก มันฝังแน่นในความทรงจำไปตลอดกาล ทุกวันนี้เรายังไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังมากนัก เพราะกลัวจะถูกมองว่าเพ้อฝัน แต่เรารู้ดีว่า สิ่งที่เจอมันคือของจริง มันทำให้เราเข้าใจว่า โลกนี้มีบางสิ่งที่เกินกว่าตาเราจะมองเห็น และบางครั้ง เสียงที่เรียกชื่อเราเบาๆ ก็อาจไม่ใช่คนที่เรารู้จักเลย